หญ้ายังอยู่พี่น้องหญ้ายังอยู่หญ้ายังอยู่
ยังจะหยา
แต่ว่าเหงื่อเยอะแต่หญ้าก็บ่รู้นะคะเราเสื่อมว่าจะเสื่อมพ่อดอกนี้น้อยแล้วจะเสื่อมเอาหญ้าปลูกไว้เบิ่งพี่น้องนะ สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับสวัสดีครับบ้าวดำครับ
มาตะวันจะเปิดเริ่มลุกค่ะ ปานหิว ปานหิวเด้อพี่น้อง นะ ดู
เดี๋ยวให้ลงไปก่อนเดี๋ยว ตั้งหลักก่อน ตัวครับตัว
คือบ่เห็น
พี่เทิงพี่
โอ้ย มันเหลือแต่หญ้าบ่บ่ เอ้า บาม
หืม
เหลือแต่หญ้า
วิเศษเปิดมึงดีๆเด้อ
เหลือแต่หญ้าปะเนี่ย โอ้
เอาเลยดอกกัน
ตาย
หญ้ายังอยู่แต่เห็ดบ่ยัง
ตาย ตายอีหลีพี่น้อง เห็ดบ่ยังจักดอก โอ้ย ตายตายแล้ว เจ้าสิอยู่ใส่เจ้าสิอยู่โลดขึ้นมา บอกเจ้าแล้ว ว่าบ่เหลือดอกเห็ดนะ ไปว่าอยู่กับพี่สังเกตว่าเห็ดดอกมันคือบ่ใหญ่จ้ะ มันก็เป็นพี่น้อง เสริมเต้นดงดงอยู่นี่เหลือที่ เสริมเต้นดงดงว่าสิเหลือ บ่เหลือพี่น้อง โอ้ยอยู่นี่ก็บ่เหลือบ่ เพิ่นก็เอาแต่ดอกที่เพิ่นเอาบ่ได้
เอาเบิดแล้วพุ่น
นะ โอ้ย อกหัก
อกหักแล้ววะ
ว่าหญ้ายังเหลืออยู่ซั่น นี่ เหลือเพิ่นบัดเนี่ย น้อยก็ดอกนี่แหละเฮาก็บ่เก็บบ่ได้เด้อดอกมันนั่นให้เนี่ย หมอก็เอาแต่ดอกที่เอาได้แล้วล่ะเนาะ เบิ่งอยู่ในนี้สิเหลือบ่บ่เหลือ
นี่เหลืออยู่นี่
โอ้ย บ่สมสะเสริมเต้นว่าบัดนี้พี่น้องเต้นดงๆว่าซั่นว่าหญ้ายังเหลือเหลือแต่หญ้า
นี่
มันก็เก็บบ่ได้นี่แหละเนาะเด้ มันก็เก็บบ่ได้เฮาก็ต้องได้จง
หายากเลยครับเป็นสัน ไป
พี่น้อง
สัน ยังแต่หญ้าครับ
ยังแต่หญ้า นี่เด้พี่น้องเห็นบ่อันนี้ก็เหลือเพิ่นที่ว่าเพิ่นเก็บบ่ได้ เมื่อวานนี่ว่าบ่อยากเก็บน้อยอะไรก็ได้เนาะคันมาเก็บเมื่อวานนี่ก็สิซ้ำนี่อยู่ดิค่ะแต่ว่าจะเสริมว่าถามมาเก็บแล้วมันอยู่รับอยู่ดอกสั่นฮอดก็บ่เหลือค่ะ
ยังห่วย
<laughs> ให้ตาเสริมก็ยังนึกจากหัวเจ้าของอยู่พี่น้องมึงดู ที่จริงนะตั้งเป้าไว้ว่านอนบ่หลับคืนสองคืนผู้ที่เนี่ย คิดว่าเห็ดหมูนี่น่ะสิแบบ ถ้ามันบานเต็มที่แล้วมันดอกมุกๆงามๆน่ะเนาะ
เต็มนี่
น่าจะเต็มนี่ว่าซั่นมาฮอดหญ้ายังอยู่ดีคือเก่าค่ะเปิดเบิ่งเห็ดบ่เหลือจักดอก มันเป็นแนวจงคือว่าล่ะบ่ได้โทษเพิ่นเด้อค่ะพ่อพี่น้องฟังในจากหัวเจ้าของ
หญ้ายังอยู่หญ้ายังอยู่
หญ้ายังอยู่แบบที่เก่าแบบลักษณะเก่าเลยแหละ
อันนี้ก็เบิ่งห้อยนะเธอหินเปลี่ยน
เป็นอยู่แต่ว่ามาซ่อมมาเทื่อเห็ดปวกออกน้ำซะดิ เพื่อสิพามาน่ะ
นี่
ขากันเนี่ย
ดอกมัน
เรื่องเลย ทางโทโรไทยแลอยู่ค่ะ
นี่ครับ
อันเนี้ยถ้าเป็นเรือพระจิทอนี่กำลังงามนี่เด้ค่ะความหมายว่าเขาอยากเก็บมันหน่อยเนาะนะ
นี่ครับ
เห็ดมันห้างเขาก็อยาก นี่ก่อหญ้านี่ก็แม่นที่จะเป็นว่า แล้วแบบ
แม่น นี่เก็บไป
จังซี่ โอ้ย หน่อยพอเห็ดหน่อยแต่จะเก็บซ้ำนี่ก็พอดีอยู่เนี่ยค่ะเห็นบ่ เนี่ย ความหมายว่าเจ้าของจงไว้ก็จะเก็บจังซี่
ยังบ่ดิน งาม
เนี่ยจะเก็บจังซี่ค่ะเห็นบ่มันก็ไปตะเก็บ เดี๋ยวพี่น้องเนี่ยอยู่ใกล้ๆต้นเลยค่ะเดี๋ยวสิไปนั่งตัดอยู่บ้าน เอาก้อน แถวนี้ เอาไว้ก็ได้ คิดว่าปลาลึกลับแหงบ่หลับ
ยังบ่รับ
สู่อยู่เป็นเตนบ่ได้เนาะ ดินเห็ดพอดินี่ ยกพี่น้องพุ่นน่ะเงาดีดี ให้ บ่ออกโซนนี่หลายๆเนี่ยเนาะ เอาง่าย ดินทราย เนี่ยที่จริงเนี่ยมือหวานนี่สิซ้ำนี่มดเนี่ยเพิ่นได้ไปนะพี่น้องเพราะว่ามือเสริมปกไว้นะมันใหญ่เลยเด้เสริมต้องบ่เอาซื่อๆเสริมมันเอาไว้ซื่อๆ
ได้ เอาจำสิก็เหลือเพิ่น
เดี๋ยวพี่น้องดอกงามๆนี่แหละเหลืออยู่นี่ กำลังขาวเนาะพุ่นนะโอ้อันนี้เงานึง เห็ดออกมาอยู่เรื่อยไหมค่ะเห็นบ่ เห็ดออกมาอยู่เรื่อยเด้พี่ เห็นบ่ นี่ ออกมาอยู่เรื่อยเห็นดิ นี่ ค่ะ โอ้ยเธอมีโยนกระโดด จะเหยียบเห็ดเด้อเบิ่งก่อนไปนั่นกันใต้น้ำผู้ดังรู้
พุ่นนี่เต็มแถวไปพุ่นน่ะ
สิได้ลงน้ำนั่นแล้วเนี่ย
กูใหญ่ยาวไปพุ่นเสียงดอกงาม
ตกน้ำก็ตกแล้วจนแห้งห่อนอยู่ เชื่อมันออกที่มันเสียเขาบ่ได้เคลียร์เด้ ผู้ดังพี่น้อง บ่ได้ปาดแล้วก็หยิบออกกันดีตัว แล้วก็ไปตัดขาเอาน้อยโพดค่ะ
ข้างหน้าดอกงาม
โอ้ย
อันนี้ดอกใหญ่ๆ เออนั่นน่ะ
โอ้ย ก็จะไปตีน้ำพี่กระดับ ขนาด โอ้มันมาเอามือนี่ มันมาเอามือนี้เพิ่งได้ปุดา
โอ้ดอกนึงพี่น้องพี่เห็นเทิงไหมครับ
ดูนี่
เก็บไปเอาครับ
น้ำแล้วบ้างน้ำแล้วบ้าง หลายอยู่ค่ะ มันบ่ใหญ่หลายเนาะ เป็นเห็ดน้อยเนี่ยบำพันเนี่ย เห็ดอัน เป็นเกียร์นั่นแหละเด้
พูดเลยพูดน่ะบานละ
กีอยากแบบอัน พื้นเนี่ยล่ะแต่ว่าคันมันบาน แล้วคันมันใหญ่กว่านี้มันก็เป็นตะเกียบอยู่ แต่ว่าเห็ดแบบบางๆขาอ่อนน่ะนะพี่น้อง
พูดนะเถอะหันมาอยู่ก่อนตีหน้าเป็น เห็นมาเหยียบดิ
แม่เพิ่นน่ะ
แม่เพิ่นหรือป่ามากินลูกเพิ่นมุ่น
เนาะ หางก็สิ
โอ้ดอกงามยื่น
โอ้พี่เด้เอามึงดูเนี่ยบ่ำเขาเป็นไงน่ะมาเบิ่ง
เสย งาม
มือเดียวใหญ่อีหลีพี่น้องนี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะมือเดียวนี่
นี่งาม
มึงดู
ยังบ่เบิดดิ นี่
เสียดายเด้เนาะ ว้ายหักซับ
เป็น เธอมันเป็น พี่น้ำหยาไปเลยเธอ
ว่าจะเบิ่งน้ำหยาไป มายืนต่อแถวสำหรับเบิ่งเฮาดิเฮ็ดน่ะ เอาเบิ่งพุ่น งามงามพี่น้องเฮ็ดมือเดียวไง
นี่
เฮาบ่น่าจะจงไปเลยพุ่นให้พุ่นอีก นี่พี่น้องมาพี่
พี่สองสาม นี่ยานี่ดอกนึง นี่
เนี่ยเมื่อวานนี่เพิ่นก็ซ้ำนี่ เก็บก็เก็บได้อยู่ค่ะแต่ว่าก็บ่อยากเก็บ อยากเก็บมือที่ว่า เพิ่นบานแล้วสิได้ตื้มเนื้อตื้มต้อนกันเนี่ย สุดท้ายก็บ่ได้เก็บจักดอก
จักหม่อง
จักหม่อง สองหม่องนี่คิดว่าจะเอาเต็มกระตาพุ่นเด้ คิดไว้
ดอกหนึ่งเลย พ่อพี่เป็นเงาอยู่เหรอ
มือเดียวง่ายอีดี
เหยียบ พูดทั้งหลังก็ไก่มา พูดนี่จะดอกงาม
โอ้ตาย ออกไปจากตรงนี้ ที่มันเป็นหลืบเนาะ
แม่น
ที่มันเป็น
เก็บไปเลยครับ นี่เป็นไทยหาด
จังสัน จังสันแบบนี้ก็ออกไปหมดมันดิ
นั่นละ
ไม่ค่อยเตะป่ะเนี่ย
แล้วมันจะเหยียบ
งาไหม
น้ำท่วมมัน
น้ำท่วมหมดละ
พี่
น้ำก็ขึ้นเร็วอยู่ มันเน่าก็เน่าไป เดี๋ยวนะเห็นไหม
เหลือไปเลย งาม
สีเสาสีเน่าดิ สีบ่ค่อยเจริญเติบโตเพราะว่ามันหึมเกิน หึมเกินไป
น้ำไปพุติ
ตกน้ำ ให้มันดอกนี้เต็มกระตาละ ขนาดว่าเหลือเพิ่น เห็ดเด้นี่พี่น้อง ดูค่ะ
นี่อย่าหลายแล้ว
อุ้ย อุ้ย
เก็บไปเก็บมา
โอ้น้ำท่วมหมด อุ้ยน่ะ นี่ก็ได้อยู่ดิ
ไปได้ปะ
ไปแบบน้ำ
เบิ่งดูหาเห็ดเท่านั้น เพิ่นเกิดน้ำตีนน้ำเด้
ท่วมเพิ่น น้ำท่วม
ไป นี่ในหลายเดียว
นี่บ่ครับพี่น้อง ดูค่ะ
ไปครับ
หาเห็ดทุกวันเลยค่ะ
เอาน้ำไปกินด้วยสักถังไหมจ๊ะ ไป หาเสียเคลียร์ไปครับ เดี๋ยวหาเก็บน้ำสาไปสิเนาะ
อุ้ย เก็บน้ำสาเด้อค่ะช่วงนี้มันจืด มันก็ออกอยู่หม่องโน้นๆเป็น สามันเป็นน้ำไหลมันบ่ได้เก็บนะ มันก็ออก
ครับ
แกงตั้งหากนะถ้วย พอได้เก็บพี่น้องเห็ดออกไหม
เอาไม่เรื่อยๆครับอยู่ในป่าข้างถนนไปสิละ
ข้างสานี่บ่มีแล้วเนาะ คือจะเอาหมดละ
ไปเรื่อย
ออกไหมเห็ดน้อยเห็ดแคะเด้ซุมนี้อันฝนมันหลาย แต่ว่าคันดอนโคกๆอะสิงามเอี่ยงฝูม
อยู่ทางไหนเลย เก็บไปเก็บมา
คันนี้เป็นดอกบานเนาะเป็นกระซ้า ค่ะงามปะ นี่ นี่ สีมันจืดมันกะเหลือ สีมันจืด ออกไปเรื่อยๆค่ะก็ดีอยู่ดอกคนก็จะได้เมียยังก็ หา มีแนวหาไปเรื่อยๆ
เอาน้ำปูสาไป สองดอกก็ น้ำถนนไปเลยครับ
น้ำถนนนี่เนี่ยพี่น้อง ถ้าจะไม่ได้ไปหาน้ำปลาเพราะว่าปลามันน้ำท่วมหมดละ
ไป
พี่น้องดู งามเนี่ย
นี่ดอกหนึ่ง
เดี๋ยว โอ้งามบ่โอ้ยนี่แหละถ้าเสริมไม่อยากเก็บเห็ดดอกน้อยหัวมันหลุดดีพี่น้อง พูดนะมึงดูเอ้ย เถอะ พูดนะ มื้อนี้ได้เก็บใส่หน่อยละมันมีจงเด้อมื้อนี้เด้อ นี่แหละเป็นอย่างใส่น้อยเพิ่นก็ต้องได้เก็บเอาทั้งเหอะทั้งหญ้านะ น้อยโพด มันก็เลยได้หอบไปหมดเนาะ อยากกำลังงามนะ ดูมันซ้ำนี่หมดนะ โอ้ยหักหมด บ่พีก็บ่ได้ พี่น้อง
นี่ครับ อยู่ทางไหนคอยพีน้ำดิ
น้ำล้วนๆ ไม่ได้เดิน ฮะ
นี่ดอกนึง ที่เหยียบ
ดอกน้ำหญ้าตัวนี้เนาะ
ดูดิพี่น้อง
พี่น้อง พูดอะ มาเนาะ ไปหมดเด้อมื้อนี้บ่ได้ตัดขาดอก เพราะว่ามันน้อย มานั่งตากเต็นท์อยู่บ้าน ตากพัดลมอยู่บนเนาะพี่น้องเนาะ คันมื้อใดเห็ดใหญ่ดอกบางๆจะตัดอยู่ ตัดแล้วก็งามโลด ดูพุ่นน่ะ มันเป็นไก่
นี่นี่นี่หัวเบิด นี่อะไรกันเถอะ นี่ดอกนึงลมนี่เออนั่นน่ะ
จะเคลียร์ได้พี่น้องนะ <laughs> บอกเจ้าของเด้อพี่น้อง เห็ดแต่ว่าเขาบ่เห็นซื่อๆ เห็ดกำลังพอเก็บ ทำเนี่ย หามาอยากเก็บดอกบานบ่อยากเก็บดอกบานบุ่นละ ค่ะ โอ้ย เด้ เนี่ยเพิ่นอยากแห้งเสร็จเนาะเพิ่นสิออกอีก อีดีเด้ เพราะว่าเพิ่นจืดแห้ง จืดแห้งเพิ่นก็บ่ออก โอ้ยเปิดเบิ่งใบไม้ซื่อๆ เอาปานนี้บ่ย่านดอก บ่เคลียร์เด้อบ่เคลียร์เด้อไปเรื่อยๆมีพี่เบิ่งว่ามันเคลียร์ดิ มีพี่เบิ่ง ค่ะ
นี่หมูนี่โป่นอีกไม่ก้อยนี่ นี่อีก
ว่ามันสิได้เอาใบไม้ไปน้ำบ่แปลกดอกเนาะ
นี่ สองดอกมันจะ
หักหมด
สามดอก
เนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงขุนโคกลองเบิ่งมื้อเนี่ยเห็ดหัวตะออกแม่ โอ้ยสาวเฉิ่มแล้วว่าเห็ดหมดมันบ่มีเห็ดหัวตะออกค่ะมาเจอป้านี่มีแต่ดอกน้อยๆได้นั่งหาเอาเนาะค่ะจังได๋ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจด้วยนะคะกระสุนเต้นอยู่เนาะพี่น้องว่าบ่เนาะฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
งามครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
สาวเฉิ่มฮักพี่น้องนะคะ